แสดงว่าก่อนเข้าวงการคุณอาต้องโอ้โหมีทั้งแมวมองมาให้ไปเล่นเป็นพระเอกใช่ไหมคะละครแล้วก็ร้องเพลงด้วยแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยคุณอาต้องมีหน้าตาหล่อเหลาบุคลิกดีหุ่นนี่คือเป็นพระเอกได้เลยงั้นเดี๋ยวขอดูรูปคุณอานะคะ
ครับ พระเอกละคร ครับ ก็ เอาพอไปได้เลยพอไปได้ก็
ค่ะ เดี๋ยวนี้พี่ขอดูรูปคุณอาไปพร้อมๆกันเลยนะคะมีอัลบั้มอยู่ตรงข้างหน้าแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นรูปสมัยก่อนของคุณอาอันนี้คือก่อนเข้าวงการหรือเปล่าคะ
อันนี้ไปเที่ยวหัวหิน
เป็นเที่ยวหัวหิน
เที่ยวหัวหินครับพ่อพาเที่ยวหัวหินนะครับม .4 ม.5
ค่ะ คุณอาก็ดูผอมๆนะคะ
ฮะ
ผอมๆหน่อย
ผอมผอมมาก
แต่ว่ารูปข้างล่างนี่เริ่มไม่ผอมแล้วนะคะ
อันนี้มันโอ้โหตอนนี้บึกเลยฮะ ตอนนี้บึกแล้วตอนนี้ประกวดแล้วชายงามแล้ว
<laughs> อันนี้ประมาณ อายุเท่าไหร่คะ อ๋อนี่ประกวดชายงามแล้ว
ประกวดชายงามแล้วชายงามอาชีวสัมพันธ์
ค่ะอันนี้คือยังไม่เข้าวงการ
ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ก่อนอ๋อโอ้โหคุณผู้ชมคะก่อน
อันนี้ยังไม่เข้ายังไม่เข้าครับ
นี่ขนาดยังไม่เข้าวงการนะคะยังเป๊ะขนาดนี้นะคะ
ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้า